สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบญอยู่กับ Nissan Kicks e-Power คันนี้นะคะ เป็นรุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะคะ รุ่น วี แอล ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับสีแดงหลังคาดำแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มจากราคารถอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะเบญเตรียมส่งมอบให้กับคุณนิวนะคะ ในวันที่ เก้า เดือน เก้า ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบญจะพาไปชมนะคะว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ ค่ะในรุ่น วี แอล นะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นกันค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion ขนาดใหญ่สีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะ และรุ่นนี้นะคะ ก็มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ พร้อมระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน เอ็ม โอ ดี ค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะมีระบบเตือนก่อนการชนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินค่ะ ล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ สีทูโทน ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกรอบคันนะคะ บานหน้านะคะ ขนาดความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งนะคะ กันสาดแท้จากโรงงานมาให้ด้วยค่ะ สำหรับภายในนะคะ มีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของสครับเพจแท้จากโรงงานให้นะคะ รอบคันทั้ง สี่ ประตูนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สะท้อนความร้อนค่ะ เป็นแถมในส่วนของผ้ายางกระดุมเข้ารูปรอบคันให้นะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของรุ่น วี แอล และรุ่น Autech นะคะ เขาจะมีคาดทับทิมสีแดงยาวๆแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ แล้วก็มีกล้องตัวที่ ห้า นะคะ เป็นกล้องที่ใช้กับการทำงานของกระจกส่องหลังอัจฉริยะค่ะ ภาพก็จะแสดงที่กระจกมองหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับเป็นกระจกแบบธรรมดาได้ค่ะ หน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แล้วก็กล้องรอบคันนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะแสดงผลแบบนี้ค่ะ ในส่วนของ แอร์ นะคะ ก็เป็น แอร์ Auto นะคะ Nissan Kicks ของเรานะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มี Auto Brake Hold ให้ด้วยค่ะ ในรุ่น วี แอล นะคะ ที่บังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกให้นะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่ด้วยค่ะ ที่เรือนไมล์นะคะ ก็จะมีหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แสดงข้อมูลการขับขี่ค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มีระบบ Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วและรักษาระยะห่างอัตโนมัติค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนิสสันป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบญได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ สอง ห้า นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบญด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ